สังเกตไหมเหล่าคนโดนคดีฉ้อโกงมีพฤติกรรมบางอย่างคล้ายกันอยู่จะมีอะไรบ้างมาดูกัน ช่วงที่ผ่านมามีแต่ข่าวคราวฉ้อโกงเยอะแยะเลยและส่วนใหญ่หลายคดีก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดผู้ถูกกล่าวหายังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่สังเกตเห็นกันบ้างไหมว่าบรรดาคนต้องคดีฉ้อโกงเนี่ยพวกเขามีพฤติกรรมที่ทำคล้ายกันในหลายเรื่องที่น่าสนใจ เช่น อย่างแรกพวกเขามักจะมีความอวดรวยเว่อร์แบบเวอร์มากๆ กินหรูอยู่แพงแบรนด์เนมหัวจรดเท้าบ้านหลังใหญ่อลังขับรถสปอร์ตนั่งเครื่องบิน First Class เท่านั้น เรียกว่าคนพวกนี้จะมีไลฟ์สไตล์โคตรหรูแทบทุกอณูเลย ความคล้ายที่สองพวกเขามักมีคุณสมบัติเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีคือพูดเก่งน่าฟังหรืออีกนัยหนึ่งคือจิตวิทยาสูงนั่นเอง พูดคุยจ้อแจ๊เก่งเข้าหาคนเก่ง แล้วส่วนใหญ่ background ชีวิตจะเริ่มจากครอบครัวธรรมดา บ้างก็ฐานะปานกลางหรือค่อนไปทางลำบาก พวกเขามักจะเล่าถึงชีวิตที่ยากลำบากมากมายอย่างนั้นอย่างนี้กว่าจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองอย่างที่เห็น ซึ่งเรื่องแบบนี้มัน touch ใจคนไทยส่วนใหญ่ได้ง่าย เพราะเอาตามตรง ส่วนหนึ่งมันมาจากความเหลื่อมล้ำในสังคมที่ทำให้คนไทยมักจะอินกับการประสบความสำเร็จของคนที่มีต้นทุนต่ำมากกว่าคนที่เกิดมาในตระกูลดีแล้วประสบความสำเร็จในชีวิต ความคล้ายอย่างที่สามพวกเขาจะดูมีความใจบุญสุนทานขั้นสุดทำบุญกระเป๋าหนักไม่พักไม่แผ่วชอบช่วยเหลือสังคมเห็นใครลำบากก็อยากเข้าไปช่วย ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดีเข้าไปใหญ่ ใครที่ได้ติดตามพวกเขาอยู่ก็ยิ่งชอบยิ่งอินยิ่งประทับใจคนที่ทั้งรวยทั้งใจบุญส่งต่อเรื่องราวให้กระจายต่อจนพวกเขาเริ่มมีตัวตนขึ้นมาได้ พฤติกรรมคล้ายของเหล่าคนโดนคดีฉ้อโกงข้อที่สี่ก็คือคนพวกนี้มักทำศัลยกรรมจะทำบางส่วนหรือยกเครื่องทั้งหน้าก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคน แต่มันจะมีความ before after ให้ได้เห็นยิ่งพอมีคดีความแล้วชาวเน็ตก็ขุดกันเก่งในภาพสมัยเก่าก่อนของบางคนนี่แบบดูต่างจากปัจจุบันจนแทบจำไม่ได้เลย ทีนี้พอพวกเขาเริ่มมีตัวตนเป็นที่รู้จักภาพลักษณ์ดีโคตรรวยแถมใจบุญ แต่อยากไปต่อให้สุดคนพวกนี้ก็จะทำเหมือนกัน คือ ความคล้ายอย่างที่ห้าเข้าหาคนดัง ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องพิธีกรคนมีชื่อเสียงด้านใดก็ตามในวงสังคม สามารถเข้าหาใครได้จะไปหมดด้วยการชวนมาร่วมไลฟ์สดร่วมโปรโมทหรือเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าหรือบริการที่พวกเขามี ทีนี้แหละยิ่งดึงดูดคนได้มากมายเลยเพราะการใช้คนมีชื่อเสียงมันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและความสนใจในวงกว้างได้ แล้วทีนี้ก็จะเริ่มทยอยโกงไปทีละเล็กทีละน้อย ตอนแรกอาจจะปกปิดปัญหาไว้ได้แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะมันจะเหมือนฝีแตก ผู้เสียหายเริ่มเยอะก็จะหมกเม็ดหรือปกปิดปัญหาเอาไว้ไม่ได้ และก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตอย่างที่เราได้เห็นกัน หากถามต่อว่าแล้วเราจะระมัดระวังตัวกันยังไงกับยุคที่มิจจี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด บอกเลยว่ายากมาก แต่อย่างแรกก็ต้องสะกดจิตตัวเองไว้คอยเตือนตัวเองเสมอว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครนำพาความรวยมาให้เราได้นอกจากตัวเราเอง อย่างที่สองมันคงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไม่ได้ที่จะลงทุนทำนู่นนี่เพื่อความอยู่รอด เพราะฉะนั้นหากคิดจะลงทุนลงมือทำอะไรก็พยายามหาข้อมูลและตรวจสอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และที่สำคัญต้อง set limit ให้กับตัวเองเซตไปเลยว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนที่เราล้มเหลวแล้วตัวเราเองไม่เดือดร้อนใช้ชีวิตต่อได้แบบไม่ลำบากจนเกินไป เช่นถ้าเราเสี่ยงได้แค่หนึ่งหมื่นก็เซตที่หนึ่งหมื่นถ้าลงทุนแล้วเจ๊งก็ต้องจบที่เท่านั้นอย่าฝืนจนหมดตัว เพราะส่วนใหญ่คนที่ถูกฉ้อโกงมักจะถูกชักชวนให้ทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆจนหมดตัวไม่เหลือให้โดนหลอก อย่าให้ต้องไปถึงจุดนั้นกันเลย